สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องออโต้รีวิววันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพูดคุยถึง สองพันยี่สิบหก Loei Express สมมุติว่ามีขบวนรถไฟหรูหรือทันสมัยชื่อ Loei Express เปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบหก ผมมาจะรีวิวให้ฟังแบบเจาะลึก ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะความเร็ว Performance และราคาโดยสาร แม้จริงๆ ยังไม่มีรถไฟชื่อ Loei Express ในข้อมูลสาธารณะณตอนนี้ผมมาจะใช้จินตนาการประกอบกับแนวทางรถไฟหรู รุ่นใหม่ มาดูกันครับว่าถ้า Loei Express เป็นจริงมันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน ผมจินตนาการว่า สองพันยี่สิบหก Loei Express เป็นรถไฟประเภท Express ระดับพรีเมียมใช้เทคโนโลยีทันสมัยระบบรางรองรับความเร็วสูง แต่ไม่ถึงเป็นรถไฟความเร็วสูงแบบ เอช เอส อาร์ ดีไซน์ภายนอกของขบวนนี้ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย เส้นสายของตัวรถไฟมีความเพรียว ลำตัวรถไฟยาวมีโครงสร้างโลหะสีเงินเทาเมทัลลิก ผสมกับแถบสีน้ำเงินเข้มหรือสีเขียวอมฟ้าเพื่อสื่อถึงเทคโนโลยีสะอาด เสาหน้าขบวนออกแบบให้เป็นแบบโค้ง รับลมได้ดีพร้อมไฟเลดหน้าแบบล้ำยุคให้แสงสว่างชัดเจนและทันสมัยส่วนหน้าต่างข้างมีขนาดใหญ่ เพื่อให้ผู้โดยสารชมวิวภายนอกได้อย่างเต็มที่ มุมหน้าต่างมาพร้อมกระจกกั้นเสียง ช่วยลดเสียงลมหรือเสียงรบกวนเมื่อขับช่วงความเร็วสูง ตัวถังรถไฟถูกออกแบบให้แอโรดินามิกดีต้านลมได้ดี ซึ่งเหมาะกับการเดินทางระยะไกลและเสถียรภาพในการขับ ที่ส่วนของหลังขบวนรถไฟมีดีไซน์ที่ลงตัวไฟท้ายแบบเลดแนวยาวให้ลุคที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นเส้นขอบลำตัวด้านล่างมีแถบสีสะท้อนแสงเพื่อความปลอดภัยเวลาอยู่บนรางและจอดในสถานี ด้านขอบล้อและรางล้อดูแข็งแรงใช้วัสดุคุณภาพสูงลดการสั่นสะเทือนเมื่อล้อหมุนเร็ว เสริมโครงสร้างรางรับแรงและการทรงตัวทำให้โดยรวมภายนอกให้ความรู้สึกมั่นคงและมีเอกลักษณ์ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในขบวน Loei Express สิ่งแรกที่สัมผัสคือความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบาย พื้นที่ภายในกว้างขวางโดยที่นั่งผู้โดยสารถูกออกแบบให้มีระยะห่าง legroom เพียงพอเบาะนั่งบุวัสดุคุณภาพสูง หนังเทียมหรือหนังพรีเมียม ปรับเอนแบบ recliner ได้และมีพนักวางแขนแบบตั้งกลางพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ปลั๊กไฟให้ชาร์จอุปกรณ์มือถือหรือแล็ปท็อปได้สะดวก ที่นั่งบางตำแหน่งอาจมีโต๊ะเล็กในพนักหลังเบาะด้านหน้า เพื่อให้ผู้โดยสารวางงานหรือเครื่องดื่มได้ มีไฟอ่านหนังสือแบบส่วนตัว Reading Light และระบบแสงไฟภายใน Ambient Lighting ที่สามารถปรับสีได้ตามบรรยากาศ ให้ความรู้สึกอบอุ่นหรือผ่อนคลาย ในบางโบกี้อาจมีโซน คลาสธุรกิจ หรือพรีเมียมจริงจัง ที่มีเบาะแบบกึ่ง bed semi-bed ให้เอนมากขึ้นเหมาะกับการเดินทางระยะไกล โดยผู้โดยสารสามารถเอนเบาะได้เกือบราบ และอาจมีพนักวางเท้ารองรับนอกจากนี้อาจมีตู้เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตู้เก็บใหญ่ด้านท้ายโบกี้ให้เก็บกระเป๋าหรือสัมภาระขนาดใหญ่ ระบบแอร์ภายในทำได้ดีระบายอากาศทั่วทั้งโบกี้และรักษาอุณหภูมิเย็นสบาย ระบบกันเสียงในโบกี้ออกแบบเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกสงบขณะเดินทาง โซนกลางของรถไฟอาจมี คาเฟ่ onboard onboard cafe ขนาดเล็กมีเคาน์เตอร์บริการเครื่องดื่มและของว่าง เช่นกาแฟขนมเบเกอรี่ หรือเครื่องดื่มเย็นผู้โดยสารสามารถนั่งพักในเก้าอี้แบบเล้าริมหน้าต่าง หรือโต๊ะกลมจิบเครื่องดื่มชมวิวเสริมประสบการณ์การเดินทางให้ไม่ใช่แค่ การไปถึง แต่เป็นส่วนหนึ่งของทริป ส่วนการตกแต่งในโซนคาเฟ่อาจใช้วัสดุไม้ วัสดุดูธรรมชาติผสมโลหะเพื่อให้รู้สึกอบอุ่นแต่ยังคงความทันสมัย ในบางแบบอาจมีมุมหนังสือ Book Corner หรือจอขนาดเล็กโชว์ข้อมูลสถานีถัดไปหรือแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในเส้นทาง ในด้าน สมรรถนะ ขบวน Loei Express นี้ตามจินตนาการน่าจะใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือไฮบริด หรืออาจใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ร่วมกับรางไฟฟ้า เพื่อให้ได้ความเร็วสูงและการเดินทางที่สะอาด ลดมลพิษเสียงและการสั่นสะเทือนในการใช้งานจริงขบวนอาจทำความเร็วได้ในระดับกลางสูง สมมุติราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับโครงสร้างราง ซึ่งเพียงพอสำหรับการเป็นเอ็กซ์เพรสระหว่างเมืองในประเทศไทยเสถียรภาพของระบบรางแอร์และการสะเทือนถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้การเดินทางราบรื่นแม้ในจุดที่ทางโค้งหรือสะพาน การเบรกใช้ระบบเบรกไฟฟ้าหรือเบรก Regenerative Regenerative Braking เมื่อเบรกเก็บพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานและลดการใช้พลังงานแบบดั้งเดิม นอกจากนี้ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แบบราง ระบบตรวจจับและเตือนภัยอุบัติเหตุ Safety System เช่นเซ็นเซอร์ระยะห่างระหว่างขบวน ระบบตรวจสอบแรงดันราง ระบบตรวจสอบแรงดันล้อ และระบบควบคุมเสถียรภาพของขบวนรถไฟ ทั้งหมดนี้รวมกันเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจเมื่อนั่งรถไฟที่มีความเร็วสูง และขณะจอดรับส่งผู้โดยสารในสถานีก็สามารถชะลอและหยุดอย่างนุ่มนวล เมื่อพูดถึง ราคาโดยสารของ Loei Express ตามจินตนาการผมคิดว่าถ้าขบวนนี้เป็นบริการ Express Premium จะมีหลายระดับคลาสที่นั่งเช่นคลาสปกติ Standard Express คลาสธุรกิจ Business และอาจมีคลาส Bed Express Bed สำหรับการเดินทางกลางคืนความแตกต่างของราคาจะขึ้นอยู่กับระยะทางและคลาส โดยราคาเที่ยวสั้น จังหวัดไกลๆ อาจอยู่ในระดับกลางสูงเช่นสมมุติเที่ยวจากกรุงเทพไปจังหวัดเลย เลย หรือจุดใกล้เคียงราคาปกติคลาส Standard อาจอยู่ราวๆหลักพันบาท ขึ้นกับต้นทุนไฟฟ้ารางการบำรุงรักษา สำหรับคลาส Business หรือ Best ราคาจะสูงขึ้นมากอาจ สองถึงสามพัน บาทต่อเที่ยวขึ้นกับบริการเบาะปรับ ที่นอน อาหารหรือเครื่องดื่ม นอกจากนี้อาจมีโปรโมชั่นแบบ ตั๋วจองล่วงหน้า หรือ ตั๋วเที่ยวกลางคืน ที่ให้ราคาพิเศษเพื่อดึงลูกค้า จุดคุ้มค่าของ Loei Express คือผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางด้วยเวลาเร็วกว่ารถท้องถิ่น แต่ไม่สะดวกบินด้วยราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความสะดวกสบายของบริการ พื้นที่โดยสารหรูหราบริการคาเฟ่และความเงียบสงบของรถไฟไฟฟ้านอกจากนี้การใช้พลังงานไฟฟ้าหรือไฮบริดยังเป็นจุดขายด้านสิ่งแวดล้อม ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับนักท่องเที่ยวและคนเดินทางประจำ แม้จะจินตนาการแต่ Loei Express สไตล์นี้ถ้าเกิดจริงมันจะเป็นสัญลักษณ์ของยุครถไฟพรีเมียมในประเทศไทยที่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือประสบการณ์การเดินทาง Travel Experience แบบหรูและสะดวกสบายผมเชื่อว่าผู้โดยสารจำนวนมากจะสนใจหากมีบริการแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่ชอบท่องเที่ยวหรือผู้ประกอบธุรกิจในภาคอีสานที่อยากเดินทางแบบเร็วและสะดวกโดยไม่ต้องเหนื่อยกับการจราจร แน่นอนว่ามีความท้าทาย การลงทุนเรื่องโครงสร้างรางการติดตั้งระบบไฟฟ้าการบำรุงรักษาขบวนและแบตเตอรี่ ค่าเดินรถไฟฟ้าและบุคลากร แต่ถ้าผู้ให้บริการอาจเป็น เอส อาร์ ที ร่วมกับภาคเอกชน มองถึงผลระยะยาวทั้งในแง่รายได้และผลกระทบสิ่งแวดล้อม Loei Express รุ่นแบบนี้อาจมีศักยภาพสูงมาก สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Loei Express ที่ผมจินตนาการเป็นรถไฟ Express Premium ดีไซน์ทันสมัยภายนอกหรูภายในสะดวกสบายมีโซนคาเฟ่ระบบไฟฟ้าหรือไฮบริดเพื่อสมรรถนะและสิ่งแวดล้อม ความเร็วดีระบบความปลอดภัยครบและราคาที่แม้จะพรีเมียมแต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับประสบการณ์เดินทาง ถ้ามีจริงผมมองว่านี่จะเป็นตัวเลือกยอดนิยมของคนที่อยากเดินทาง แบบมีสไตล์ และเร็วกว่าเดิม ในเส้นทางภาคอีสานหรือเมืองหลัก